ครับวันนี้เช้าวันที่สี่นะครับมิถุนา ที่สอบถามมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดจันให้ดู นะครับเรื่องการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ปีนี้ผมได้ทดลอง control น้ำนะครับ ใช้สองร้อยลิตรต่อต้นต่อวัน ปัญหาเรื่องลูกแตกลูกร่วงก็ จะน้อยนะครับแต่ต้นนี้อายุสี่ปีแล้ว เป็นเนื้อเยื่อบาฮีนะครับ ลูกกำลังเข้าสีลูกโต นะครับ ลูกจะโตมาก ก็เหมือนเหมือนกันทุก ไม่ค่อยร่วงครับสังเกตสังเกตว่า ลูกที่ร่วงจะดูที่พื้นนะครับ แต่ไม่ค่อยมีลูกร่วง การเปิดน้ำผมก็จะปล่อยน้ำเพราะกลางคืนจะมีลูกลอย นะครับลูกลอยเปิดปิดน้ำ น้ำน้ำ ถึงระดับนะครับ ถังนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบลิตร นะครับผมก็จะปล่อย แล้วก็จะปล่อยไปเลย นะครับก็จะปล่อยไปเลยน้ำก็จะไหลเราปล่อยช้าๆก็ได้นะครับ แล้วตอนเย็นเราก็จะมา ปิดนะมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ที่ถามว่าน้ำขังนะ นะครับแต่ต้นนี้มันห้าร้อยลิตรนะครับน้ำห้าร้อยลิตรผมก็จะให้เป็นสองต้น นะครับ จะไม่ค่อยร่วงนะครับลูกจะไม่ค่อยร่วงตัวนี้ผสมเดือนเมษา นะครับออกจอนจันรุ่นรอบรอบสองมาก็เลยผสมมานะครับลูกจะไม่ค่อยร่วงเลยลูกสีดีนะครับ ผมว่าน้ำน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ในการที่เราปลูกอินทผลัมถ้าน้ำไม่พอเนี่ยจะมีปัญหาช่วงที่ฝนตกมา นี่ผมให้น้ำทุกวันนะครับดูดินนะครับ หญ้าเราก็ใช้เป็นยาฆ่าหญ้าครับชีวภาพ เพราะว่า ถึงแม้ว่ายาฆ่าหญ้าจะแพง ลิตรหนึ่งก็ตกสามร้อยกว่าบาทนะครับแต่ก็ยังดีกว่าใช้แรงงานคนนะครับ นี่ประสบการณ์ของสวนนะครับแชร์ให้ ในกลุ่มนะครับได้รับทราบข้อมูลนะครับเพื่อ เป็นฐานข้อมูลไว้นะครับก็แล้วแต่ ความพร้อมของแต่ละสวนนะครับ